สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเทวรินทร์ อิทชัย
ดิฉันนางสาวพิมพ์วิไล ทิพย์มณี
นักศึกษาแผนกวิชาการบัญชี ปวส หนึ่งทับสาม การนำเสนอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาศาสตร์งานธุรกิจและบริการ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เสนอครูมณีกานต์ โคตรโสภาค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษา การจัดทำพันไม้แห้ง หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษากรอบการเรียนรู้ทรัพยากร กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากร ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุ์พืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หนึ่งจุดสอง เป็นหลักฐานว่าในสถานศึกษามีพืชชนิดใดบ้าง หนึ่งจุดสาม ได้ตัวอย่างพืชที่อัดแห้ง และทราบชื่อที่ถูกต้องแล้ว เรียกว่าตัวอย่างพันไม้แห้ง สามารถใช้อ้างอิงได้เหมือนหนังสือ สาม พันไม้ที่ศึกษาคือ ดอกลีลาวดีค่ะ ลักษณะวิสัย เป็นไม้ยืนต้น มีขนาดตั้งแต่พุ่มเตี้ยแคระสูงประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถึง สิบสอง เมตร จนถึงต้นที่สูงมากอาจสูงถึง สิบสอง เมตร ลำต้นแตกกิ่งก้านสาขาและพุ่มใบไม้สวยงาม มีน้ำยางสีขาวข้น ประโยชน์ ปลูกเป็นไม้ประดับและพืชสมุนไพรค่ะ
ขั้นตอนการจัดทำพันไม้แห้ง อุปกรณ์ประกอบด้วย แผ่นอัดพันไม้ เชือกหรือฟาง สาม กรรไกรตัดกิ่งไม้หรือมีด สี่ กระดาษอัดพันไม้ เช่น กระดาษหนังสือพิมพ์ ห้า กระดาษลูกฟูดหรือกระดาษกล่องใช้สำหรับคั่นระหว่างตัวอย่างพันไม้แต่ละชิ้นเพื่อให้พันไม้เรียบและระบายความชื้นได้ดี สอง วิธีเก็บและอัดพันไม้แห้ง หนึ่ง เลือกเลือกกิ่งที่มีใบ ดอกและผลถ้ามีที่สมบูรณ์ที่สุด สอง สาม กลีบดอกพันไม้หนึ่งชนิด และใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้ หรือมีดคมๆตัด สอง นำตัวอย่างพันไม้มาทำความสะอาด แล้ววางลงบนด้านในของกระดาษหนังสือพิมพ์ พับครึ่งไว้จัดแต่งให้สวยงามตามเหมาะสมของหน้ากระดาษ สาม จากนั้นจึงปิดทับด้วยกระดาษลูกฟูดทำซ้อนๆกัน เช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนหมดตัวอย่าง หรือตั้งสูงพอประมาณ ก็ปิดทับด้วยกระดาษลูกฟูดทั้งด้านบนและด้านล่าง ก่อนที่จะปิดด้วยแผ่นอัดพันไม้ เสร็จแล้วใช้เชือกรัดให้แน่น สี่ นำไปตากแดดโดยการตั้งแผ่นอัดไม้ขึ้น ถ้าแดดจัดตัวอย่างพันไม้จะแห้งภายใน สามถึงห้า วัน ห้า ในการเก็บรักษานำตัวอย่างพันไม้เย็บติดลงบนกระดาษติดพันไม้ หก การติดป้ายบันทึกลักษณะพันไม้ที่มุมขวาด้านล่างของกระดาษติดตัวอย่างพันไม้จบ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ